สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเจาะลึกเรื่องเคมีกันต่อนะครับ จะมาดูว่านักเคมีเนี่ยเขาจัดการกับปริมาณสารยังไง ทั้งโมล กรัมจำนวนอนุภาค หรือว่าเอ่อปริมาตรแก๊ส เรามีโจทย์ตัวอย่างมาให้ดูกัน สอง ข้อครับ จะได้เห็นภาพชัดๆเลยว่า เอ๊ะ เราจะแปลงค่าพวกนี้ไปมายังไง และเอาไปใช้คำนวณจริง ๆ ในปฏิกิริยาเคมีได้ยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือการคำนวณพวกนี้ให้เป๊ะๆเนี่ย มันสำคัญมากๆในเคมีเลยนะคะ ตั้งแต่ห้องแลบเล็กๆ ไปจนถึงโรงงานใหญ่ ๆ เลย เพราะมันทำให้เราแบบว่าเข้าใจควบคุมปฏิกิริยาได้ อืม ลองมาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบปริมาณกำมะถันค่ะ
ครับ โจทย์ข้อ สี่สิบเก้า นี่ เขาถามว่าตัวเลือกไหนมีจำนวนโมลของอะตอมกำมะถันหรือ S เนี่ยมากที่สุด แต่ว่าแต่ละตัวเลือกเนี่ยเอ่อให้ข้อมูลมาคนละแบบเลยนะครับ มีทั้งมวลสารประกอบ มวล ปริมาตรแก๊สจำนวนอะตอม แบบนี้เราต้องแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันหมดก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลักการก็คือเราต้องดูว่าในแต่ละตัวเลือกเนี่ยมีอะตอมกำมะถันจริง ๆ กี่โมล แล้วค่อยเอามาเทียบกัน อย่างตัวเลือกแรกให้ เอ เอส สอง เอส สาม มา ศูนย์จุดสี่ โมล คือใน หนึ่ง โมเลกุลของ เอ เอส สอง เอส สาม เนี่ยมันมี S อยู่ สาม อะตอม ดังนั้นถ้ามี ศูนย์จุดสี่ โมลของสารประกอบ ก็จะมี S อยู่ สาม คูณ ศูนย์จุดสี่ ก็คือ หนึ่งจุดสอง โมลของ S ค่ะ
อ๋อ ครับเข้าใจแล้ว คือต้องดูจำนวน S ในสูตรด้วย ตัวเลือก สอง นี่ให้มวล เอฟ อี เอส สอง มา สิบแปด กรัม อันนี้เราก็ต้องแปลงมวลเป็นโมลก่อน ใช้มวลโมเลกุล เอฟ อี เอส สอง เอ่อ Fe ประมาณ ห้าสิบหก S ประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่ง สอง ตัวก็ หกสิบสี่จุดสอง รวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ
งั้น สิบแปด กรัมก็เป็น สิบแปด หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล เอฟ อี เอส สอง ทีนี้ใน เอฟ อี สอง มี S อยู่ สอง อะตอม ก็แปลว่ามี S ทั้งหมด สอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้ ศูนย์จุดสามศูนย์ โมล S ถูกไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ส่วนตัวเลือก สาม ให้ปริมาตรแก๊ส เอส โอ สอง ที่ STP มา สิบเอ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เดซิเมตร หรือ dm cube อันนี้เราต้องรู้ว่าที่ STP เนี่ยแก๊ส หนึ่ง โมลมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ dm cube เสมอ
อ๋อครับจำได้จำได้
ดังนั้น สิบเอ็ดจุดสอง dm cube ก็คือ สิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า โมล เอส โอ ทู ค่ะ แล้วใน เอส โอ ทู เนี่ยมี S แค่ หนึ่ง อะตอม เพราะฉะนั้นก็เท่ากับมี S อยู่ ศูนย์จุดห้า โมล
ครับผม ส่วนอีก สอง ตัวเลือกสุดท้ายนี่เกี่ยวกับ เอช ทู เอส แต่ว่าเขาให้ข้อมูล S มาตรงๆเลย ตัวเลือก สี่ บอกว่ามี S สิบสองจุดแปด กรัม อันนี้ก็แปลงเป็นโมลได้เลย ใช้มวลอะตอม S ประมาณ สามสิบส สองจุดหนึ่ง ก็เอา สิบสองจุดแปด หาร สามสิบสองจุดหนึ่ง ก็ได้ประมาณเอ่อ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ โมล S
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลือก ห้า ให้จำนวนอะตอม S มาเลย สองจุดสี่ศูนย์แปด คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอม อันนี้ต้องใช้เลขอะโวกาโดรช่วย คือ หนึ่ง โมล มี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เอา สองจุดสี่ศูนย์แปด คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม หารด้วย หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ โมล S พอดีๆ เลยค่ะ เท่ากับตัวเลือก สี่ เป๊ะ
โห พอแปลงหมดแล้วเห็นชัดเลย ตัวเลือกแรกที่ได้ หนึ่งจุดสอง โมล S คือเยอะสุดจริง ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องดูดีๆ ว่าโจทย์ถามหาโมลของอะไร ในที่นี้คืออะตอม S แล้วก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ให้ถูกในการแปลงไม่ว่าจะมาจากมวล โมล ปริมาตร หรือจำนวนอนุภาค
การแปลงหน่วยนี่สำคัญจริง ๆ ครับทำให้เทียบของที่มาจากคนละแบบกันได้เลย ทีนี้พอเราเริ่มคุ้นกับการแปลงหน่วยแล้ว ลองดูโจทย์ข้อ ห้าสิบ กันต่อเลยนะครับ อันนี้มีปฏิกิริยาเคมีมาเกี่ยวข้องแล้ว เขามีสมการมาให้ บี โอ สามลบบวก ห้า บี อาร์ ลบบวก หก เอช บวก ได้เป็น สาม บี อาร์ สองบวก สาม เอช สอง โอ แล้วก็ถามหามวลของโบรมีน หรือ บี อาร์ สอง ที่เกิดขึ้นเป็นกรัม
ข้อนี้ที่น่าสนใจคือเขาให้สารตั้งต้นมา สอง ตัวเลยนะคะ คือ บี อาร์ โอ สามลบที่มาจากสารละลาย เค บี อาร์ โอ สาม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลาร์ สิบ มิลลิลิตร กับอีกตัวคือ Br ลบที่มาจาก เค บี อาร์ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัม พอมีสารตั้งต้นมากกว่า หนึ่ง ตัวแบบนี้ เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่าสารกำหนดปริมาณ หรือ limiting reactant ก่อนเสมอเลยค่ะ
สารกำหนดปริมาณ อ๋อ หมายถึงตัวที่มันจะหมดก่อนในปฏิกิริยาใช่ไหมครับ แล้วมันจะเป็นตัวบอกว่าผลิตภัณฑ์จะเกิดได้มากสุดเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ ต่อให้เราใส่สารอื่นเยอะแยะ ถ้าตัวนี้หมดปฏิกิริยาก็จบแค่นั้นเลย
แล้วเราจะหาได้ยังไงครับว่าตัวไหนเป็นสารกำหนดปริมาณ
ขั้นแรกเลยเราต้องหาโมลเริ่มต้นของสารตั้งต้นแต่ละตัวที่เรามีก่อนค่ะสำหรับ บี อาร์ โอ สามลบเนี่ยมาจากสารละลาย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ โมลต่อลิตร ใช้ไป สิบจุดศูนย์ มิลลิลิตร หรือก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ลิตรจำนวนโมลก็คือความเข้มข้นคูณปริมาตร ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมลค่ะ
โอเคครับ บี อาร์ โอ สามลบมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล แล้ว Br ลบล่ะครับ มาจาก เค บี อาร์ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัม
ค่ะ ตัว เค บี อาร์ เนี่ยมวลโมเลกุล K ประมาณ สามสิบเก้า Br ประมาณ แปดสิบ รวมกันก็ ร้อยสิบเก้า กรัมต่อโมลพอดีเลยค่ะ งั้น เค บี อาร์ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กรัมก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หารด้วย ร้อยสิบเก้า ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมล ซึ่งใน เค บี อาร์ หนึ่ง โมลก็มี Br ลบหนึ่งโมล ดังนั้นเรามี Br เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลค่ะ
ได้โมลเริ่มต้นมาแล้วนะครับ บี อาร์ โอ สามลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล กับ Br ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมล ทีนี้ทำไงต่อครับ ถึงจะรู้ว่าใครหมดก่อน
เราจะเอาโมลเริ่มต้นของแต่ละตัวมาหารด้วยเลขสัมประสิทธิ์ หรือตัวเลขข้างหน้าสารนั้นๆ ในสมการเคมีที่ดุลแล้วค่ะสำหรับ บี อาร์ โอ สาม ลบ สัมประสิทธิ์ในสมการคือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หาร หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วน บี อาร์ ลบ สัมประสิทธิ์ในสมการคือ ห้า ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หาร ห้า ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง
อืม
ทีนี้เราก็เทียบ สอง ค่านี้ค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ค่าไหนน้อยกว่ากันคะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง น้อยกว่าครับ ของ บี อาร์ โอ ทรี minus
ใช่แล้วค่ะ ค่าที่น้อยกว่านี่แหละบอกเราว่า สารตัวนั้นคือ บี อาร์ โอ ทรี minus เป็นสารกำหนดปริมาณ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอรู้ว่า บี อาร์ โอ ทรี minus เป็นตัวกำหนด เราก็เอาโมลเริ่มต้นของมันเนี่ยแหละ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โมล ไปใช้คำนวณหาผลิตภัณฑ์ บี อาร์ สอง ได้เลย โดยดูจากอัตราส่วนในสมการที่ดุลแล้ว เอ่อ หนึ่ง โมล บี อาร์ โอ ทรี minus ให้ สาม โมล บี อาร์ สอง
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นโมลของ บี อาร์ สอง ที่เกิดขึ้นก็จะเท่ากับโมล บี อาร์ โอ ทรี minus เริ่มต้น คูณด้วยสัมประสิทธิ์ บี อาร์ สอง หารด้วยสัมประสิทธิ์ บี อาร์ โอ ทรี minus ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณด้วย สาม หาร หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โมล บี อาร์ สอง ค่ะ
เกือบเสร็จแล้ว แต่โจทย์ถามเป็นกรัม งั้นขั้นสุดท้ายก็แค่แปลงโมล บี อาร์ สอง เป็นมวล ก็คูณด้วยมวลโมเลกุล บี อาร์ สอง บี อาร์ ตัวละประมาณ แปดสิบ สอง ตัวก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมต่อโมล เอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โมล คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมต่อโมล ก็จะได้ ศูนย์จุดสี่แปด กรัม
ใช่เลยค่ะ ได้คำตอบ ศูนย์จุดสี่แปด กรัม สรุปขั้นตอนก็คือ หาโมลเริ่มต้นก่อน แล้วก็หาสารกำหนดปริมาณ จากนั้นก็ใช้สารกำหนดปริมาณเนี้ย ไปคำนวณโมลผลิตภัณฑ์ แล้วค่อยแปลงเป็นหน่วยที่โจทย์ต้องการ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานมาก ๆ ในการคำนวณปฏิกิริยาเคมีเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้เห็นชัดๆ เลยนะครับว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างโมล มวล ปริมาตรจำนวนอนุภาคเนี่ยมันเอาไปใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ได้ยังไง ทั้งเทียบปริมาณธาตุหรือคำนวณผลผลิตในปฏิกิริยา
และก็ได้ย้ำเรื่องสำคัญ คือการหาสารกำหนดปริมาณ ซึ่งมันเป็นเหมือนกุญแจเลยค่ะ ที่จะบอกว่าปฏิกิริยาหนึ่งๆเนี่ย มันจะให้ผลผลิตออกมาได้มากน้อยแค่ไหนจริง ๆ การคำนวณพวกนี้เลยจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ เวลาจะออกแบบกระบวนการทางเคมีให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด
อืมทำให้คิดต่อไปเหมือนกันนะครับว่า ในโลกอุตสาหกรรมจริง ๆ ที่เขาผลิตสารเคมีกันทีละเยอะ ๆ เนี่ย แค่ความคลาดเคลื่อนนิด ๆ หน่อย ๆ ตอนชั่งตวงสารตั้งต้น หรือการคำนวณที่ไม่เป๊ะพอเนี่ย มันจะส่งผลต่อต้นทุนหรือปริมาณของที่ผลิตได้มากน้อยขนาดไหน การควบคุมปริมาณสารให้มันเป๊ะๆตามหลักที่เราคุยกันวันนี้ ก็คงเป็นเรื่องที่แบบว่าสำคัญสุด ๆ ไปเลยนะครับเนี่ย